ข้า
ยังไม่จบใช่ไหมเพลงนี้
อะไรวะ
อยาก
จะกินเยอะนะอ้วน
อยากได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ร้องดังๆว่ารักได้ไหม
เขาทำอะไรนะ
เมา
คนไหนเนี่ย
เกมเหรอ
ไรเมื่อนี้เป็น
ไม่เอาแม่
กระเป๋าเรื่อง
หยอดตามา
Lay my life on the line.
สวยอ่ะ ได้กินข้าวกับเกลือปะ
With every
แล้วก็ใส่สับปะรดด้วย
with every soul
ทำไมเด็กๆกินข้าวเหนียวเลยเกลือ
I gave my
เพราะเด็กชอบกินข้าวคลุกน้ำปลา
นี่ไง
ปลา
มีอะไรอยากกิน
อร่อย
ปั้นข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียว
เขาก็ปลาอะไรเป็นที่อร่อยนะเว้ย
แล้วกินข้าวได้เยอะ
กินปะ
แต่ก็
ไอ้เด็กจะไม่ค่อยหิวข้าวอยู่ข้าวที่ออกไปเล่นมันเหนื่อยมาก
เคยกินแบบหมูหยองป่ะเฟรมเอาหมูหยองมาใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ม้วน
ข้าวเหนียว
อร่อย
แค่แบบแค่ทำเป็นข้าวจี่ ปั้นข้าวเหนียวโรยเกลือจี
เอออยากกินอะไอ้ข้าวผงเลยเนี่ยที่เขาข้าวย่างข้าวเหนียวย่าง
All by myself.
เออหมด
ไม่กินได้ว่าข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อย
อะไรนะ
ข้าวต้มมัด
เอออยากกินข้าวต้มมัดเนาะเอ้ยไม่อยากเอามานะพูดเลยเลยอ้วน
Been
เลือดจีหอยห้าเลยจี
before.
เลือดจีหอยห้า
ไม่น่าได้แล้ว
แกง
ไม่ได้แล้ว
Made it impossible.
ลิ้นจี่บ้า
The effort of
กินหอยนั่นน่ะหอยที่มันเอามาจิ้มกันจิ้มไป
เออ
หอย
ให้ดูดดูด
อยากกินผัดไข่โป๊
ดูด โอ้ยอยากกินเนี่ย
เฮ้ยเคยกิน
ไปจิ้มกับ
ปลาท่องโก
ปลาร้า
ใส่
กินกับส้มตำ
น้ำปลาแล้วกินข้าวต้ม
เอาไม่เอาไม่ไม่จิ้มฟันจิ้มออกไม่ออกดูด
ปลาท่องโกกินข้าวต้มอร่อยมาก
มันจะมีตัวมันจะมีไอ้แข็งๆอ่ะ
ใส่น้ำปลาไอ้ใส่ซีอิ๊วขาว
ตัวเล็ก
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยบ้องกดตัวเล็กๆอะที่กรอบๆอะ
กรอบ
เคยกินปลาท่องโกะใส่น้ำปลาแล้วกินกับข้าวต้มป่ะอร่อย
เคยโอ้ยกินบ่อย
อร่อยมาก
แล้วกินปลาตั้งโกะแบบหวานอ่ะ
ไม่ชอบน่าเรียกว่าซาลาเปา
พี่ชอบกินปลาข้าวสารเลยที่อยู่ใต้
ปลาข้าวสารแปลว่าอะไร
ตัวเล็กอ่ะ
ปลาตัวเล็กๆอ่ะ
ที่ว่าทอด
เฮ้ย
ไม่เขาไม่เรียกปลาข้าวสารเขาเรียกว่าปลาจิ้งจั้ง
ปลาจิ้งจั้งเหมือนปลาจิ้งจั้ง
เขาเรียกปลาจิ้งจั้ง
ปลาจิ้งจั้ง
เขาทำไมเรียกปลาข้าวสารนะ
อืมภาคกลางไงไม่ต้องเรียกปลาจิ้งจั้ง
With every breath, with every soul.
โอ้แมมมากอะ
แบบว่า
เข้าข้าวแล้วปากรั่ว
เฟมมาวางไว้ทีมช่วยจานอะไรก็ได้ไม่ต้องกิน
เออปลาต้องกินนะเฟม
ข้าวแต่ละเม็ดมัน
เอาใส่ไว้ในจานก็ได้
ถูกต้องเฟรมที่ตักเรามันก็ไม่สกปรกไปมากกว่านี้แล้วแหละ
กินไปก็ออก
ที่เก้าอี้ตรงที่เก้าอี้เลย
กินอะไรมาก
ไม่เป็นไรก้นก็ก้นเรา
แล้วเก้าอี้ที่เรานั่งผ่านก้นใครมาบ้างก็ไม่รู้
ใช่อย่างน้อยไม่คือคนเรา
วิชาอะไรต่อไป
เธอจะผ่านผู้
ขับร้องขับร้องขับร้องการขับร้อง
Hero, your strength.
ชาร้องเพลง
การร้องเพลงฮะ
วิชาร้องเพลง
วิชาขับร้อง
การขับร้อง
การเปล่งเสียง
เอกร้องเพลง
การเปล่งเสียงการเปล่งเสียง
เอกขับร้องค่ะ เวลาตอบตอบตอบ
เรียนเอกอะไรคะเอกดนตรีค่ะ หยุดแล้วเรียนเอกอะไร เอกร้องเพลง ไม่ไว้นะ เอกร้องเพลงเอกร้องเพลงแต่เข้าปีหนึ่งใหม่ๆกินเกียนอ่ะ
เฮ้ยแต่พออยู่ปีสองเอกไว้ไว้ไว้ไทยท้องไทยไง
เอกว้อย
ไว้ไทย
ทำไมเหรอ
เอก
แหมเอกอีเอกเอก
เอก
เอกอีเอกเอกอะไร
เอก
เดี๋ยวก่อนนะ
เอกเอก
เดี๋ยวเธอพูดว่าอะไรตอนนั้นอ่ะ
เอก
แต่บอกว่าไม่แล้วไง
ก็นั่นแหละก็ไม่อยากได้ยิน
เอกเอกเอก
โอ้ยคิดถึงเพื่อนเพื่อนชื่อเอกพี่หอดบักเอกเลย
คนเดียวกันไหมเนี่ย หน้าชัดมากเลยอ่ะ
พี่หอดบักเอกเด้อ
เออเพื่อนพี่ก็ชื่อเอกนะ
เอ้าคนเดียวกันไหมเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยทำไมฝั่งนี้มันเปิดได้อ่ะ
เอาว่าไงเอกถึงบักเอก
อ้าวใครพลิกด้านเนี่ย
เออบอกเอกยังไงเนาะ
คุมันยอง
โอ๊ยเพลียเพลียกล้อง
เคลียร์กล้อง
เขามันเขาอย่างนั้นเนาะ
อย่าเงยขึ้นมา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อย่าเงยขึ้นมา
เราเอาหลบให้ประโยชน์อะไรมั่ง
หลบในม่านอ่ะเออ
เอาไปตั้งตรงนู้น
ไม่เขียนดีๆเราจะหลบทำไม แล้วต้องประกาศด้วยนะช่างผู้ประกาศต้องมีกรรมการอยู่ข้าง
โอ้ยพี่ไอจินนี้จะไปกินข้าวแล้วทำกันเกลี้ยงนี้แล้วก็
ค่ะไอติมมีไอติมช็อกโกแลตปะ
นั่น
มีมีมีอยู่ในถังอ่ะ
มีถังใหญ่อ่ะ
เอามามา
โอ้เยอะเกิน
เฮ้ย
เยอะ
เกลือยังอยู่
ขี้เกียจ
อืมอร่อย
พี่ก็เกลือยังมีอยู่นะ
เอาข้าวมาเยอะ
กินยังไงทีเนี้ยตักกินอย่างนี้เลยเหรอ
เอามือจ้วง
นี่
ว้าว
กินเหลือไว้อะ
ๆเอาช้อน
ไม่ต้องกินไอติมมันด้วยวะ
โอ้
เอเต้
Every breath, with every soul.
นมนมน้ำนมสดสี่สองเปอร์เซ็นต์
เอก
โกโก้หกเปอร์เซ็นต์ผงนมผงขาดมันเนยห้าเปอร์เซ็นต์ไข่แดงสามเปอร์เซ็นต์มันหมดอายุหมดได้วันนี้คุณ
จบโคตรเซ็งอ่ะ
ร้องท่อนเดียวร้องฟัง
อย่าว่าพี่ต้นดิ
เออพี่กับเกลือมีอยู่นี่
พี่ต้นเป็นชายหนุ่มที่น่าสงสาร
น่ะพี่กับเกลือวะ
พี่กับเกลือ
พี่กับเกลือทำไมอ่ะ
พริกกับเกลือเขาเรียกว่าพริกเกลือ
พี่กับเกลือเรียกน้ำปลาพริกหรือน้ำปลาไม่ใช่น้ำปลาพริก
คือพริกน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา
น้ำปลาพริก
ปลาน้ำพริก
น้ำปลา
ปลาน้ำพริก
น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา
ปลาพริกน้
น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา
มีมองเห็น
น้ำปลา
อีมองเห็น เห็นอีเห็นอี
อย่างเซ็ง
เห็นอี
พี่ไม่วางไว้ในนี้
มองเห็น
หมดอ่ะดิ
เต่าบ้าน
มองเห็นอี
นั่นเป็นจุดหนึ่ง
ผู้ชายเรียกไอ้ผู้หญิงเรียก
คุณ
แหม
ปลา
รอน
สุภาพเกิน
จะเป็นคนดีขนาดได้พูดเพราะเชียว
ล้างเองหรือใช่ไหม
แม่สอนมา
สุภาพบุรุษ
แม่สอนมาดี
ที่บ้านสอนมาดี มันคิดคิดออกแล้วแต่มันยังไม่ไม่ปากไม่พูด
คือต้องเป่าสุภาพไว้ก่อนใช่ไหม
พี่ก็คือต้องเรียงให้มันเป็นระเบียบพี่ต้องวางช้อนลงไปก่อน แล้วก็วางถ้วยเล็กลงไป
สนุกมากเลย
วุ่น
ไม้หน้าหน้าหน้าพี่สาม
โต้
วุ่นอีก
นี่เนี่ย
เอ้า
ใหญ่ๆอ่ะ
ก็ความเป็นระเบียบในการ
โตจะไม่โทร
ไม่ได้พูดไม่ได้
ไม่ได้เข้าใจปะ
แล้วยังเก็บไง
ห้ามไปเสียง
โอ๊ยภาพพี่ Kacha
ให้มันแห้งแล้วค่อยเก็บดิพี่
ไม้
ไม้หน้าวีสาม
เอ้าไม้หน้าวิ
ไม่ตั้งแต่นั้นแล้ว
ตั้งแต่ขั้ว
ขั้วขั้วแล้วกิ้งกิ้งอ่ะ
ไปแล้วได้สองคำเลยโคกิ้ง
ถ้าเป็นพี่พี่จะทำไง
พี่ก็ลงไปเลย
กิ้งเลย
ไม่พูดไม่พูดอะไรเลย
มันเป็นอาหารมันเป็นอาหาร
ขั้วม้วน
แล้วก็กิ้ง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 
เพราะเธออะ
ขั้วม้วนหน้า
เปล
เวลาเหนื่อย
เราโดนเราโดน
ทำไงดีอะเพลงจอยอะ
ซิกแพ็คซิกแพ็ค
ดอกดอกเหนื่อยดอกเหนื่อย
ดอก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 สีบัวเมืองจีน
โอ้ยพี่
ยังไงอ่ะ
ดูไม่ออก
เหมือนแบบมัน
นี่ก็มาเลย
หน่อมแนม
ดอกประเทศลาว
มันมียาหมองชนิดนึงชื่อลิงถือ
เขาจะร้องเพลงอย่างนั้นอะเขาไม่ค่อยร้องเพลงร็อก
เราอุตส่าห์แบบเรียกชื่อใหม่นะดอกลีลาวดีไม่ได้
พี่ใหม่จะเป็นบุราเข้าไว้ดิ
มันนึกก็ได้แต่มันท่ามันไม่ได้หรอก มันต้องแบบ
มองหนวดทำไมไม่โกน
แกต้องกางแขนกางขาเว้ยแล้วแกก็แบบเน้นแบบโยกแบบ
โคตรยากอะ
ไม่หนวด
ยากไปไหน
จุดอ่อนไง
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่ร้องเพลง
มองอะไร
พายกันหมดแล้วเหรอ
อย่ายุ่งกับเกลือ
เออ อยากกินโยเกิร์ต
อยากกินเกลือแล้ว
ลองลองดูมันอร่อยป่ะ
ช่างมันพี่ช่างมันเถอะ
มองอะไรแบบไปทั่วไปที่เหมือนเพื่อนที่เลย
ไปทั่วไปเทพไปทั่วไปเทพเนี่ย
มองมองอะไรมั่ว
เหมือนเพื่อนแพรพี่เอาน้ำแข็งมาใส่น้ำน้ำมาม่าแล้วดู
ใช่ปะ
เออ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 อยากกินอยากกิน
ไปลองดูดิ
อะไรนะ
โคล่าอร่อยสุดพี่
อะไรนะ
น้ำบะหมี่กึ่ง
เอาสตรอเบอรี่
สำเร็จรูปชนิดหนึ่ง
เฟรมเอ้ยเฟรม
เฮ้ยแต่ก็น่าจะอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยรองเท้าใครวะใส่เลย อ๋อยี่สิบเอ็ด
กินหม่
อ้าวเดี๋ยวบอกพี่หม่ำเลย
หกลงไป
เฮ้ยก้อนๆนี่คืออะไรเฮ้ย
เฟรมปากรั่วหรือ
ำจะใส่มาละ
เจ้าสิปากรั่ว
นั่งฟ้านี้นั่นนอสุจันเจ้ากันสองให้เขาร้องกันเสมอทุกท่าทุกท่าโอ้ยทุกท่า
เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน
เออ
มันตอนนี้
วันนี้ไม่ได้เจอกัน
ไอ้ นี้ก็
อยากขอหมอล
จันคนงามเจ้าเครียดให้พี่เขากินมื้อนี้กันกูพอพอวอโอ้พอวอพอวอ
ำเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน
รู้แล้ว
สิเขารอจังแม่นสมหัวอกเจ้าตมสมใจไอ้ดีหัวอกเจ้าเพสมใจฉัน
จะเพว่าอะไร
เจ้าเพ
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของผมครับ
พังหัวใจพัง
วันที่ยี่สิบวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
สิบเก้า
เก้าครับพรุ่งนี้วันสำคัญของผมครับ
วันอะไรอะ
ไม่บอก
น่า
อ่า
ฉันรู้แล้ว
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของฉันเหมือนกัน
อ่า
วันที่เราใส่วันไป เฮ้ย เฮ้ย
เยอะเยอะ
เฮ้ยวันนี้วันเป็นวันสำคัญของเรา ว่ะ
นี่เป็นวันสำคัญของแฟน
ลูกเกิดถึงเจ้าสีเทา
เจ้าสีเทา
ถึงเจ้าสีเทา
เป็นวันที่เจอกันครั้งแรกไอ้
เอา ไอ้แผว
ใครทำอ่ะใครทำใครท
อ้าวย่าแหลม
ยายแหลม
ย่าแหลม
ยายแหลม
เจ้าทำอะไรอ่ะ
ยายแหลม
อะไรเหรอ
ำเฮ็ดหยังไม่ได้เฮ็ดหยัง
ยายแหลมครับ
พ่อรุ่นเนี้ย
อยากกินนมยายแหลม
ไม่เคยกิน
หยิบนมให้หน่อย
น้องหยัง
อยากกินนมยายแหลม หยิบนมให้หน่อย
อุบาทมากอ่ะ
เอานมอะไร
วักผิดนมมอลนมรสมอล
ไม่มี
ไม่รู้
นมรสหวาน
กินแต่ตอนเป็นไมเกรน
สตรอเบอรี่
มีแต่จืด
สตรอเบอรี่มีไหม
สตรอเบอรี่ก็ไม่มี
ช็อกโกแลต
จืดกับ low fat
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ดี
คิดถึงอยากเจอเธอแต่เราอยู่ไกลกัน
แต่ก่อนใส่
แรงแรงรายการ
ใส่วี
เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โอ้ยง่วงเนาะ
เอวก็ลดมาตั้งครึ่ง
ง่วงก็นอน
ถึงจังเล ฉันเปลี่ยนไปแล้วสายไป เธอควรเก็บใจไว้
ไม่ลดท่ามันเปลี่ยนท่าใหม่
ให้กับคนที่เขารอเธอ อยู่เสมอ
ฉันเขียนไดอารี่ในวัน
ไม่เคยแล้ว ของเธอ อย่าเสียเวลา
ไม่มีใครร้อง นี่แหละ